โอ้ย เสียเวลากันนะต้องไปถ่ายเอกสารด้วยวันนี้
บัตรประชาชนบ่
ทุกทุกอย่าง พาสปอร์ตไหมพาสปอร์ตเขาถ่ายมาเลย
มันมีอันเดียวเด้อพาสปอร์ตมันแม่นไป
นั่นล่ะเจ้าจะถ่ายก็ถ่ายบ่ถ่ายก็ยังค่อยบอกว่า
มีอันเดียวสิไปทางแม่นเลยทำไมบ่มี
มันบ่มีก็บ่ถ่ายคันมีก็ถ่าย
วัดก็บริการบ่บริการเก็บสองบาทสามบาทก็ว่าไป
คันอ้นบ่อยู่เด้
อ๋อมันมันก็มีเครื่องขายบ่บ่มี
คันอ้นบ่อยู่บ่มีคนเฮ็ด
โอเคปะ ดีเนาะมีผ้าม่านเลย
มันมันกังมันฮ้อนแดดแดดส่องให้บ่น่ะมันมันบ่ทันได้มันได้ ลมเลยน่ะยังฮ้อนอยู่
สวัสดีครับมาดูขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ เมืองไทยนะครับแนะนำให้ใช้ตาว่าวนะครับ นี่นะครับ ตาว่าวแบบนี้นะครับเมืองไทยนะครับ แป้งเมืองนอกเนี่ย เขาจะคุณภาพจะ ดีกว่านิดหน่อยนะครับ หนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ผงฟูนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่คือช้อนโต๊ะนะครับนี่คือช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้เบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ ต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับต่อต่อแป้งหนึ่งหนึ่งถุงนี้นะครับหนึ่งถุงนี้นะครับต่อแป้งหนึ่งถุงนะครับ ทำให้เหมือนนะครับทำให้เหมือนทุกขั้นตอนนะครับทำได้แน่นอนนะครับ ถ้าทำไม่เหมือนปาท่องโก๋ก็จะออกมาไม่เหมือนนะครับ นี่นะครับเราก็จะร่อนรวมกันสองรอบนะครับ ถ้าทำสูตรนี้ได้นะครับเราสามารถที่จะทำแป้งสำเร็จรูปได้เลยนะครับถ้าเมื่อเรา ทำคล่องแล้วนะครับเราเข้าใจเรื่องแป้งแล้วนะครับเราสามารถที่จะทำแป้งสำเร็จรูปออกขายได้เลยนะครับแป้งสำเร็จรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งกล้วยทอดสำเร็จรูปแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปเขาก็จะทำเหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนกันแบบเหมือนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะร่อนรวมกันสองรอบนะครับ ร่อนเพื่อที่จะให้ส่วนผสมของแป้งกับเบกกิ้งโซดา ผงฟูนะครับ กระจาย รวมกันนะครับ และก็จะทำให้ เนื้อแป้งนี่ ละเอียดด้วยนะครับ เนียนนะครับ ไม่เป็นเม็ดนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเราทำแป้งสำเร็จรูปนะครับ เราจะต้องซีลนะครับ ไม่ให้อากาศเข้าเลยนะครับ เพราะว่าผงฟูเบกกิ้งโซดานะครับ ถ้าเกิดอากาศเข้านะครับ คุณภาพของเขาก็จะลดลงนะครับ ก็คือเขาก็จะตายนะครับ ผงฟูเบกกิ้งโซดานะครับ ถ้าเราเปิดแล้วนะครับ เราก็จะต้องปิดให้สนิทนะครับ อยู่ในห้องธรรมดานะครับ นี่นะครับ นี่คือขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ แต่ละขั้นตอนนี่สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ ที่จริงไม่อยากจะอธิบายมากนะครับ บางที เอฟ ซี บางบางบางท่านเขาก็ รำคาญนะครับ บอกเลยปาท่องโก๋นะครับ ถ้า อาจารย์ไหนที่สอนและพูดน้อยนะครับ ยากครับที่จะทำได้นะครับ เพราะปาท่องโก๋นี่ ละเอียดมากครับ ยากมากนะครับ โอเคนะครับ นี่คือขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ ต่อไปเราก็จะ ผสมเครื่องแล้วก็นวดนะครับ ต่อนะครับ เกลือนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับ แต่ละยี่ห้อความเค็มจะไม่เท่ากันนะครับ ให้เราปรับเอานะครับ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เขาจะลงตัวพอดีเลยนะครับ น้ำตาลทรายนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ ต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับ แต่ถ้าครึ่งกิโลก็หนึ่งช้อนนะครับ ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ แอมโมเนียนะครับ แป้งหนึ่งกิโลก็จะหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับ ยีสต์นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ไม้นะครับ ก็ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะครับ ไม้หมดแบตนะครับ เดี๋ยวจะลองไม้ดูนะครับ ยีสต์นะครับ ใส่แค่นิดเดียวนะครับ นิดนิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับ นี่น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชที่เราทอดนะครับ ใช้น้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะครับ ให้เราสังเกตน้ำมันนะครับ ที่เราจะทอดคือน้ำมันที่มันใสๆนะครับ ถ้าน้ำมันน้ำมันพืชนะครับ ที่ใสๆแล้วก็ทอดได้เลยนะครับ ไม่ใสก็ทอดได้นะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับ นี่นะครับ มาต่อนะครับขั้นตอนชั่งไข่นะครับขึ้นตาชั่งนะครับถ้า ไข่เนี่ยนะครับสี่ใบนะครับ ไข่ขาวนะครับสี่ใบนะครับเอาเฉพาะไข่ขาวนะครับถ้าเกิดว่าเรา อาจ จะตอกออกจากไข่ก็ไม่ต้องชั่งก็ได้นะครับสี่ใบนะครับนี่ไข่ขาวนะครับไป เพื่อนก็ให้มานะครับเพื่อนที่ทำเบเกอรี่นะครับเราจะไปหาซื้อได้นะครับตามร้านเบเกอรี่หรือร้านขนมไทยนะครับไข่ขาวนะครับ ไข่ขาวก็จะประมาณ ไม่เกินร้อยห้าสิบนะครับร้อยสี่สิบก็ได้นะครับ นะครับเราก็จะชั่งเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ไข่ขาวนะครับ เห็นไหมครับร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดนะครับไม่เกินร้อยห้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับไข่ขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำให้ดูนะครับ เอฟ ซี ก็ ถามมานะครับว่าน้ำชั่งแบบไหนนะนะครับแต่ชั่งก็มีอยู่สองแบบนะครับ แบบเข็มนะครับกับแบบตัวเลขนะครับแค่นั้นเองนะครับอันนี้ไข่ขาวนะครับเฉพาะไข่ขาวนะครับไข่แดง เขาจะทำให้นิ่มนะครับปาท่องโก๋เราจะนิ่มนะครับ อันนี้น้ำนะครับเราจะชั่ง น้ำนะครับเราจะตั้งเป็นเลขศูนย์นะครับ แต่ชั่งนี้ก็มันนานแล้ว นี่นะครับน้ำนะครับไม่ตายตัวนะครับ แป้งนะครับ แต่ละ แต่ละรอบมานะครับจะจะเป็นแป้งว่าวก็ชั่งนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าแป้งมาแต่ละรอบบางทีแป้งใหม่แป้งเก่านะครับน้ำนี่ก็จะไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ แต่จะอยู่ในประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบห้าหรือหกร้อยหรือหกร้อยสิบก็แล้วแต่แป้งเก่าหรือแป้งใหม่นะครับไม่ตายตัวนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่รู้ว่า แป้งที่เราใช้เนี่ย ต้องใช้น้ำเท่าไหร่นะครับเราชั่งมาหกร้อยก่อนนะครับเราชั่งมาหกร้อยก่อน นะครับพอได้หกร้อยแล้วเราไม่ต้องเทหมดนะครับให้เหลือประมาณสิบกรัมนะครับให้เหลือประมาณสิบกรัมอย่าเพิ่งเทหมดนะครับ จนกว่าเราจะรู้ว่าแป้งของเราเนี่ยใช้น้ำเท่าไหร่นะครับ วันนี้ แป้งนะครับ แป้งที่อยู่เมืองนอกเนี่ย วันนี้แป้งใหม่นะครับแป้งใหม่ก็จะใช้น้ำ ห้าร้อยเก้าสิบนะครับห้าร้อยเก้าสิบนะครับเพราะแป้งใหม่นะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับ จำเอาไว้เลยนะครับน้ำไม่ตายตัวและเวลาหมักแป้งก็ไม่ตายตัวนะครับอาจจะสอง สองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับหรือเจ็ดชั่วโมงนะครับแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราว่า เราจะนวด หมักกี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราหมัก สามชั่วโมงเราต้องใส่น้ำประมาณไหนนะครับประมาณนี้ เราจะหมักเจ็ด เจ็ดชั่วโมงเราจะใช้น้ำประมาณไหนนะครับน้ำไม่มีคำว่าตายตัวนะครับถ้าเรานวดแข็งเราก็หมักนานนะครับถ้าเรานวดแป้งแข็งเราก็หมักนานนะครับ แต่ถ้าเรานวดแป้งเหลวนะครับเราก็ลดเวลาหมักลงนะครับเท่านั้นเองนะครับแต่ยังไงก็ต้องหมักให้ให้ได้สองชั่วโมงนะครับต่ำสุดนะครับหมักสอง สองชั่วโมงนะต่ำสุดนะครับ อ่า พูดมากไปจน นะครับ ดูนะครับ นี่ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ห้าร้อยเก้าสิบนะน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นประมาณสามสิบองศานะครับสามสิบ สามสิบห้าองศานะครับนี่เก้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ ปาท่องโก๋นี่ ถ้าอยากเป็นนะครับอยากเก่งนะครับเราจะต้องดู ทุกคลิปนะครับดูเล่ดูหลายคลิปนะครับเราถึงจะได้ความรู้เยอะๆนะครับเพราะว่าเคล็ดลับเนี่ยปาท่องโก๋เนี่ยมากนะครับมากนะครับ อากาศร้อนก็ไม่ก็ก็ต้องนวดอีกแบบนะครับอากาศหนาวก็ต้องนวดอีกแบบนะครับ เราทอดตอนเช้าก็จะจะต้องนวดอีกแบบนะครับ ไม่ไม่ไม่ตายตัวนะครับ ถ้าอากาศหนาวเราจะต้องนวดเหลวหน่อย แต่ถ้าอากาศร้อนเราจะต้องนวดแข็งหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องดูหลายๆคลิปนะครับ เราต้องเช็คอากาศด้วยนะครับไม่ใช่ว่า จะนวดอย่างเดียวนะครับจะสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับต้องเช็คอากาศด้วยนะครับเพราะว่าทำไมต้องบอกว่าอากาศนะครับถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวแป้งจะอ่อนตัวช้านะครับแป้งจะคลายตัวนี่ช้ามากนะครับแต่ถ้าอากาศร้อนนะครับแป้งก็จะอ่อนตัวเร็วนะครับเพราะเขาเพราะเขาร้อนนะครับก็จะอ่อนตัวเร็วนะครับ ไม่ตายตัวนะครับให้ให้เราสังเกตด้วยถ้าเราจะทอดตีสี่ตีห้าเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เลยบอกว่าน้ำไม่ตายตัวนะครับไม่ใช่ว่าในสูตรบอกว่าหกร้อยก็คือหกร้อยไม่ใช่นะครับเราต้อง สังเกตด้วยนะครับ ถ้าแป้งไม่อ่อน นะครับเราก็ยังทอดไม่ได้นะครับให้เราสังเกตอยู่ทุกทุกขั้นตอนนะครับขั้นตอนขึ้นรูปเนี่ย เราต้องสังเกตด้วยว่าแป้งพร้อมที่จะทอดได้ยังนะครับแป้งประมาณไหนนะครับก็ได้บอกไปนะครับทุกๆขั้นตอนนะครับละเอียดมากทุกๆขั้นตอนเลยนะครับ ก็ให้เข้าไปดูเลยนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับ นี่นะครับ น้ำนะครับ ถ้าเรารู้แล้วนะครับว่าน้ำประมาณเท่าไหร่เราก็ใส่หมดเลยแต่ถ้าเรายังไม่รู้นะครับเราก็ชั่งมาหกร้อยเราก็กักไว้ก่อนสักสิบกรัมหรือสิบห้ากรัมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว นะครับ ถ้าอยากมีอาชีพนะครับถ้าเราจะยึดเป็นอาชีพปาท่องโก๋นะครับเราต้องมีความรู้นะครับถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ย มันเสี่ยงกับ เราจะไปรอดหรือไม่รอดนะครับ แต่ถ้าเราทำคล่องทำชำนาญ รู้วิธี ทำนะครับปาท่องโก๋เราฟูดี ขึ้นดีสวยดีนะครับ เราจะได้ปาท่องโก๋เยอะนะครับฉะนั้นแล้วเราจะต้องเรียนรู้นะครับให้มากนะครับ นี่นะครับ เราแช่ตีพออ ของทุกอย่างเครื่องผสมผสมทุกอย่างมันเข้ากันเท่านั้นเองนะครับ ดูนะครับ ไม่มีช่องไหนนะครับที่จะละเอียดขนาดนี้นะครับ เราจะต้องเตรียมน้ำนะครับน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นไม่ใช่จุ่มมือนะครับ มาดูนะครับ จะนวดให้ดูช้าๆนะครับ อ่ะ มาแล้วเนี่ยวันนี้จ๋า
อันโก
นวดปาท่องโก๋
มันโก
อ่าพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
นี่โกงไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อจะนวดให้ดูนะเผื่อโตมาหนูก็ทำนะโอเคไหมพ่อพ่อทำพ่อทำช่อง
นี่โกงด้วยได้ไหม
ใช่พ่อทำช่องไว้ให้พอถ้าหนูโตนะหนูก็นวดนะแล้วก็เอาลง YouTube นะแต่หนูต้องพูดภาษาอังกฤษนะไม่พูดภาษาไทยนะพ่อจะพูดภาษาไทย หนู ไปเรียนหนูต้องพูดภาษาอังกฤษนะ โอเค
เอานี่กูโกงด้วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลูกหนูยังเล็กอยู่นะ
ว่าโกง ว่ากะโกง
โอเคไม่ได้ลูกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเออแม่ครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าเราจะทำนะครับแล้วถ้าเราจะทำนะครับให้ทำเราทำไปตาม อ่าตามตามคลิปได้เลยนะครับ จะทำให้ดูช้าๆแบบนี้นะครับให้ทำไปตาม ตามเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับให้ทำตามแล้วก็ทำให้เหมือนนะครับถ้าทำไม่เหมือนก็ต้องทำ ทำหลายๆรอบนะครับจนเหมือนนะครับ แล้วก็สังเกตแป้ง ให้สังเกตนะครับ สังเกตความอ่อนของแป้งนะครับ นี่นะครับ ครับ ถ้าอากาศร้อนเราจะนวดแข็งหน่อยนะครับแต่ถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวหรือทอดที่สี่ที่ห้าเราก็จะนวด แป้งเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนะครับ หรือเราเพิ่มเวลาหมักเข้าไปนะครับ แล้วก็มือจุ่มน้ำนะครับมือจุ่มน้ำ แต่อย่าจุ่มบ่อยนะครับ ถ้ามือจุ่มน้ำบ่อยเดี๋ยวแป้งมันจะเละไปนะ นี่นะครับแป้งอันนี้อ่อนมากเลยรุ่นนี้นะครับ แป้งมาใหม่นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้น้ำห้าร้อย เก้าสิบนะครับ ก็ยังอ่อนนะครับถ้าถ้าอ่อนแบบนี้เราจะหมักแป้งแค่สองชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเรานวดทอดทอดตีสี่ตีห้าพอดีนะครับแป้งขนาดนี้ ถ้าทอดตีสี่ตีห้าบ้านเรานะครับน่าน่าจะพอดีนะครับอ่อนขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเราทอดตอนเย็นนะครับให้ให้นวดแข็งกว่านี้นะครับ พอเราเริ่มทอดเออพอเราเริ่มนวดได้แล้วนะครับเรา เราก็จะเร่งนะครับ นะครับแป้งเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับ นี่นะครับ ดึงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับ ดูสังเกตนะครับ เดี๋ยวจับแป้งให้ดูนะครับ นะครับถ้าแป้งอ่อนขนาดนี้นะครับหมักแค่สองชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ นี่จะหมักสองชั่วโมงนะครับพอถ้าถ้าเรานวดแป้งถ้าเราแป้งเรารู้ว่าแป้งอ่อนขนาดนี้นะครับหมักแค่สองชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าแป้งแข็งนะครับเราก็เพิ่มเวลาหมักแป้งเข้าไปนะครับ ครับ นี่หมักแป้งสองชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะมากลับแป้งนะครับอันนี้หนึ่งชั่วโมงนะครับจะกลับแป้งนะครับ หนึ่งชั่วโมงจะมากลับแป้งนะครับ ใช้ผ้าคลุมอย่างนี้นะครับ
แดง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 